อ้อม มาเที่ยวม่อนแจ่มนะคะ กว่าจะถึงได้ทรมานสุดๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ อ้อมตะลอนม่อนแจ่ม หายใจเหนื่อยจังเลยอ่ะ อันนี้ของฝาก ของฝาก ชุดสวยๆค่ะ เฮ้ย เหนื่อย นี่ค่ะ มีทุกอย่างให้เลือกนะคะ ได้มาจริงๆแล้วนะคะม่อนแจ่ม นี่ค่ะ บรรยากาศมาฝากนะคะ ทางเข้าจะเป็นที่โคลนหน่อยค่ะ มีที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ ทางเข้าจะเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะ วันนี้อ้อมตะลอนม่อนแจ่มนะคะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากค่ะ วันนี้อากาศดี ฝนตกก่อนหน้านี้ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยง 15นะคะ แต่จะบอกว่าม่อนแจ่มทำไมไม่เหมือนแต่ก่อน ตอนนี้ ม่อนแจ่มเปลี่ยนไปแล้ว เหมือนมันแล้งๆ แต่ก็ได้อยู่ค่ะ ยังมีดอกไม้สวยๆ นี่ สวยๆ คนน้อยไม่ค่อยมีคนเลย จ้ะ ว้าว ดอกไม้สวยๆ กับบรรยากาศ ที่ เหมือนวันนี้จะอบอ้าวนิดนึงนะคะ จะแบบ อุ๊ย ม่อนแจ่มที่เคยมามันไม่ใช่แบบนี้นี่ ทำไมม่อนแจ่มเป็นแบบนี้ไปได้ ทำไมม่อนแจ่มเป็นอย่างนี้ แต่ก็ยังมีดอกไม้สวยๆอยู่ค่ะ ดอกไม้สวยๆ แสดงว่าเขายังไม่ทำการ ตกแต่ง ยังเป็นแบบ อันนี้เก็บภาพบรรยากาศนะคะ เพื่อนๆดูเอาเองเนาะว่า มัน เป็นยังไง นี่ค่ะ ทาง เดี๋ยวเขาจะมีลานเต็นท์นะคะ เยอะแยะมากมายให้เลือกเลยค่ะ ตรงนู้นน่า ไปอ่ะ เต็นท์น่ะ 30 บาทค่ะ นี่เป็นไร่ดอกลมหนาว ค่าชม 30 บาท สวยอ่ะ สวยสวยสวย แต่เราคงไม่เข้าไปดีกว่านะคะ ภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ นี่ นี่ เอ๊ะ ด้านหน้านี้จะเป็นขายเครื่องดื่มค่ะ ขายเครื่องดื่ม นี่ดอกไม้สวยๆ ดอกไม้สวยๆ นี่ ดอกไม้สวยๆ ขายน้ำเครื่องดื่ม หมอกจางๆและควัน ควันอะไรเขาเผาอะไรไม่รู้ อยากจะถามดู ว่ามันเป็นหมอกหรือควัน โอ้ยดอกไม้ตรงนี้สวยจังเลยค่ะ นี่ อยากให้อ้อมไปไหน คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ อ้อม ดอกไม้สวยๆ คู่กับคนสวยๆ นี่ค่ะ เงียบค่ะ ไม่มีคนเพราะว่ามันไม่ใช่ เวลาที่จะท่องเที่ยวกันนะเนาะ เดี๋ยวรอให้ถึงหน้าหนาวก่อนนะคะ เขาก็คงจะแบบปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้ แล้วก็ทำอะไรให้มันดีกว่านี้ แต่นี่ถือว่าสวยค่ะ สวย ดอกสวยๆ ค่ะ บรรยากาศ นี่ทางออก ม่อนแจ่ม ค่ะ ทางออกม่อนแจ่ม ม่อนแจ่ม ม่อนแจ่ม ค่ะ นี่ดอก สวยๆเยอะเลย ดอกสวยๆเยอะเลยค่ะ นี่ต้นอะไรดูกันเอาเองนะคะ อ้อมก็ไม่รู้จักค่ะ วันนี้ใช้เวลาทั้งวันที่ม่อนแจ่มเลยนะคะ การเดินทาง อาจจะไกลหน่อย แต่ก็ มาถึงแล้วค่ะ เย้ อ้อมคอมพลีท ค่ะ ค่ะ ดอกไม้สวยๆ สวยไหมคะ สวยไหมคะ สวยไหม สวยไหม ดอกไม้สวย นี่ สวยค่ะ ดอกไม้สวย นี่ นี่ค่ะ ดอกไม้สวย เอามาเที่ยวม่อนแจ่มนะคะ ฝากติดตามอ้อมไปด้วยเรื่อยๆนานๆนะคะ อาจจะถ่ายคลิปแบบดีบ้างไม่ดีบ้าง ส่วนใหญ่จะไม่ค่อย ดีเท่าไหร่ แต่ก็ทนๆดูกันหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้อ้อมด้วยนะคะ นี่อันนี้ดอกอะไรเอ่ย นี่ดอกอะไรเอ่ย เหมือนมันจะแห้งๆแต่มันสวย สวยค่ะ สวย สวย ดอกอะไร นี่ สวย สวยจังเลย อ้อมมาถ่ายเก็บบรรยากาศได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวยังไงก็ขอตัวกลับก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอ้อมจะไปที่ไหนอีกก็ฝากกดติดตามไว้รอเลยนะคะ อ้อมจะอยู่ Chiang Mai ต่ออีก ถึงวันศุกร์ค่ะ เดี๋ยววันศุกร์ก็กลับเชียงรายแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเช็คอินต่อที่เชียงราย แต่พรุ่งนี้อ้อมจะไปไหนฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับทริปวันนี้ บ๊ายบายค่ะ เราพบกันใหม่นะคะ